โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เราเรียกกันสั้นๆแต่จริงๆแล้วชื่อเรายาวมากกว่านี้นะครับในพระราชานุเคราะห์ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดูแลโครงการนี้มานานหรือยังครับ
เอ่อเราได้รับมอบภารกิจมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เก้านะครับในปีสี่ห้านะครับ
อืม ครับผม
ของของนานมาแล้วนะครับยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับยี่สิบสามปีครับ
ฮะ ครับ ครับ
โครงการนี้หลักๆก็คือพระราชดำริของรัชกาลที่เก้าในขณะนั้นนะครับ
อือฮึ ครับ
อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรนะครับทั้งด้านกับพืชด้านประมงปศุสัตว์นะครับต่างๆเรื่องปลูกข้าวต่างๆนะครับ
อืม ครับ
ให้มีชีวิตที่ดีมีความเป็นอยู่ที่มั่นคงนะลดรายจ่ายนะครับ
ครับ ครับ
ในการดูแลพี่น้องอย่างทั่วถึง
ครับ
ซึ่งปกติเราก็มีอยู่แล้วนะครับในการดูแลพี่น้องประชาชน
อืม
เรามีศูนย์เทคโนโลยีในทุกจังหวัด
ครับ
เรามีเกษตรจังหวัดกรมส่งเสริมการเกษตรของต่างๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ
อืมครับ
ส่วนคลินิกเกษตรนั้นก็คือเราจะไปดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ
อืม
พี่น้องเพื่อลดรายจ่าย
ครับ
แล้วก็ให้พี่น้องเข้าถึงการบริการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ
ครับผม
มีหลายโครงการที่กระทรวงเกษตรเรานะครับดูแลพี่น้องประชาชนอยู่โดยเฉพาะที่รับมอบหมายนะครับจากรัฐบาลหรือจากพระราชดำริของในหลวงนะครับเราก็ทำหลายอย่าง
อืม ครับผม ครับ
แต่เนื่องจากพี่น้องนะครับยังไม่ทราบอยู่กระจัดกระจายแต่ละหน่วยงานนะครับ
อืมครับๆๆ
จึงมีคลินิกมีคลินิกเกษตรขึ้นมานะครับ
อืม
คลินิกที่พี่น้องเข้าไปแล้วก็จะแก้ไขให้ทุกอย่างนะครับ
ครับ
เลยเป็นเครื่องจักรเครื่องยนต์มีปัญหาคลินิกแล้วก็ช่วยซ่อมช่วยดูแลให้นะครับหรือเรื่องพันธุ์ข้าวเรื่องพืชเป็นยังไงสัตว์เป็นโรคอะไรต่างๆนี้ครับ
อื ม ครับ
เราจะแก้ไขให้นะครับ
ครับครับ
ส่วนคำว่าคลินิกเกษตรเคลื่อนที่นั้นนะครับก็หมายความว่าไม่จำเป็นต้องรอให้เกษตรกรเข้ามาพบในที่ทำงาน
อ
ไม่ใช่ว่าเดือดร้อนแล้วเข้าไปพบเจ้าหน้าที่
ื ม อื
นะครับแล้วก็แก้ไขให้บางจุดบางอย่างนะครับ
มๆ ครับ
แต่ถ้าเป็นคลินิกเคลื่อนที่นะครับ
อืมๆ
เราจะยกไปทั้งทั้งกระทรวงเลยนะครับ
เอาง่ายๆว่าเราทำงานเชิงรุกอะรุกเข้าไปหาเกษตรกรในบ้านเขาเลยในนาเขาเลยในพื้นที่เกษตรกรเขาเลยอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่โครงการนี้ก็คือไปพบพี่น้องประชาชน
อืม ครับ
อย่าให้พี่น้องนั้นเดือดร้อนต้องมาหาพวกเราเพราะว่าพี่น้องทำงาน
อืมๆๆ
กันแต่ละวันเนี่ยครับทั้งวันเลย
ครับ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 
นะครับ เวลาก็อยู่กับท้องไร่ท้องนาอยู่กับสวนมาตลอดนะครับ
ครับผม
ฉะนั้นโครงการนี้จะเข้าถึงพื้นที่เพื่อไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับผม
ให้คำปรึกษาให้คำชี้แนะแก้ไขนะครับ
อืม
หรือว่าช่วยเหลือตามที่ศักยภาพตามที่ทางทางทางกระทรวงเรามีให้นะครับ
อืมๆๆครับครับครับทราบว่าในแต่ละครั้งที่ไปจัดกิจกรรมเนี่ยโอ้โฮก็จะเอากิจกรรมมากมายหลากหลายเลยไปลงในงานนี้ในโครงการนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ก็ยกกระทรวงไปนะครับ
อ๋อยกกระทรวงไปเลย
มีรัฐมนตรีไปมีปลัดกระทรวงอธิบดีนะครับ
อา ครับครับ
มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับกระทรวงเกษตรเรานะครับทุกกรมนะครับ
ครับ
เข้าไปพร้อมกันเลย
ครับครับครับ
นะครับ
อ่า ใน ในงานเนี่ยนะครับ โอ้โฮ เห็นว่าทั้ง อ่า เจ้ากระทรวง เจ้าหน้าที่ระดับสูง เจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติงานได้ไปกันเกือบ อ่า ก็ต้องบอกว่าทุก ทุก ทุกกรมที่อยู่ใน ในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แล้วก็เห็นว่ายัง ยังร่วมมือกับกระทรวงอื่น ๆ หรือหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมครับ?
ครับเขาเรียนอย่างนี้ว่าครับ
ครับ
ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ครับผม
รองนายกรัฐมนตรี
ครับ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรกรนะครับท่านให้ความสำคัญ
ครับ อืม
พี่น้องเกษตรกรนะครับให้ความสำคัญทุกสาขาอาชีพโดยเฉพาะ
อืม
โครงการพระราชดำรินะครับ
ครับ
ท่านประกาศในกระทรวงว่าเป็นเรื่องของสำคัญ
อือฮึ
เราจะทำให้สำเร็จให้พี่น้องได้ประโยชน์
ครับ
ต่อยอดให้พี่น้องนะครับ
ครับ ครับ
ได้รู้ว่าเราให้ความสนใจเฉพาะเจ้าแผ่นดินนั้นให้ความสนใจพี่น้องเกษตรกรนะครับฉะนั้นลุยเต็มที่นะครับ
อืมครับ ครับ
ไปไหนก็ยกขยงไปหมดเลยครับยกทีมงานไปแก้ไข
<chuckles> ครับ
ไม่ใช่ไปรับฟังอย่างเดียวนะครับไปแล้วเราจะมีบูธมีเต็นท์ในการให้บริการให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ อืม ครับๆ
อย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับ
ครับ
กรณีที่อย่างเครื่องจักรเครื่องยนต์ของการเกษตรนะครับเครื่องสูบน้ำ
อืม ครับ
รถแทรกเตอร์รถไถนะครับเวลาไปเราจะมีศูนย์เทคโนโลยีตามไปด้วยนะครับ
ครับ อื
แล้วก็บริการให้ฟรีๆนะครับฟรีๆนะครับ
ม ครับ ครับ
หรือว่าแมวหมาหมาเนี่ยก็ไปทำหมันให้เขาเลยนะครับฟรีๆไม่ต้องเสียเงินเสียทองนะครับ
อื ม อืม ครับ
หรือกรณีปลาเป็นโรคอย่างนี้เราจะอธิบายเรื่องโรคยังไง
อื
หรือพี่น้องสนใจเรื่องการเลี้ยงปลาประเภทไหนชนิดไหนนะครับ
ม ครับ
เราก็มีกรมประมงเข้าไปดูแลไปพร้อมกับคณะนะครับ
ครับ ครับ
เกษตรคลินิกเคลื่อนที่นี่นะครับ
อืม ๆ
อันนี้ก็ไปให้ครบเลย
ครับครับ
ครับครบวงจรครับ
ครับ เมื่อกี้เราเกริ่นไปแล้วนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย การที่ยกเอากรมต่าง ๆ เจ้าหน้าที่ในหน่วย หน่วยงานต่าง ๆ ที่เกี่ยวข้องที่เข้าไปช่วยดูแลพี่น้องเกษตรกรเนี่ย ใช้คำว่าคลินิก มันก็เลยเปิดเป็นคลินิก เป็นกรุ๊ป ๆ เป็นฐาน ๆ เป็นเหมือนกับคลินิกย่อย ๆ ที่ให้ประชาชนนะครับเข้าไปใช้บริการได้ในสถานที่เดียวเลยนะครับ ที่ทราบมานะครับ สิบเจ็ด คลินิกในแต่ละครั้ง โอ้โฮ เยอะทีเดียวครับท่านโฆษกนะครับ
ครับผมครับ
อา มีคลินิกดิน คลินิกพืช เมื่อกี้อย่างที่ท่านได้บอกใช่ไหมครับว่าใครมีปัญหาเรื่องไหนก็เข้าไปปรึกษา
ครับผมครับ
เข้าไปขอคำชี้แนะ เข้าไปขอความช่วยเหลือได้เลย
อย่าอย่าอย่างดินเนี่ยนะครับ
เออ
เราอาจจะมองผ่านๆว่าดินไม่มีปัญหานะครับ
อืม ครับๆ
ดินมันก็มีชีวิตเหมือนกันนะ
อื
ดินก็ต้องการปุ๋ยต้องการอาหารนะครับต้องการแร่ธาตุนะครับแต่ว่าถ้าเรานะครับไม่ได้ศึกษาไม่มีความรู้ด้านนี้
ม ๆ ๆ ครับ ครับ ครับ
เราจะบังคับให้ดินกินปุ๋ย
อื
ทั้งที่ไม่ได้ขาดนะครับ
ม ครับ
เอ็น พี เค มีครบไหมนะครับ
ครับ
ถ้าพวกเราไปนะครับจะมีกรมพัฒนาที่ดินเขาเรียกหมอดินจะมีหมอดินอาสาไปเช็คว่าดินแปลงนี้ต้องการปุ๋ยชนิดไหน
ครับ อืมๆ
เอ็นพีเค
ครับ
โตไหนดีเขาจะได้ขาดนะครับนี้หรือต้องการอาหารเสริมอะไรนะครับ
ครับ อือฮึ
คนเราไปกันครบเลยนะครับนี้คลินิกก็คือถ้าเป็นพวกเราถ้าเป็นแพทย์เป็นหมอพวกเรานะครับ
อือฮึ
ก็หมายความรักษาคนป่วยนะครับ
อืมอืม
ใครที่เป็นโรคเป็นอะไรก็มาหาเข้าคลินิกนะครับรักษาหายกลับบ้านอันนี้ก็เช่นกันนะครับถ้าได้มีปัญหาเรื่องการเกษตรนะครับ
ครับ ครับ ครับ
การเกษตรปศุสัตว์ประมง
ครับ
ด้านพืชต่างๆนะครับ มาพบที่นี่เลย
อืม ๆๆผม
อย่างผลไม้ท่านมีโรคจุดจองด่างจะแก้ยังไงนะครับ
อะฮะ ครับครับ
อ่าหรือว่าพืชไม่โตเราจะแก้ยังไงนะครับไปดูเรื่องดินให้ ไปดูเรื่องน้ำให้นะครับ
อื ม ๆ ๆ
ไปดูเรื่อง
ครับๆ
เรื่องสภาพพันธุ์พืชต่างๆให้นะครับวันนี้ก็ไปที่เดียวให้จบเลยนะครับอันนี้คือ
อืม
คลินิกเคลื่อนที่ให้ครบวงจรครับ
ครับผม สิบเจ็ด คลินิกที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่จะนำพา อ่า เจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆ เข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนหรือพี่น้องเกษตรกรเนี่ย มันมีคลินิกอยู่ อ่า เขาเรียกคลินิกประเภทของ อ่า ประเภทของการเกษตรเนี่ยเราเห็นละ ไม่ว่าจะเป็นของ อ่า ข้าวเอย ดินเอย ปศุสัตว์ ประมง ชลประทานต่างๆ เรายังมีพวก อ่า คลินิกกฎหมาย คลินิกสินเชื่อเพื่อการเกษตรด้วย โอ้ ตรงนี้แม่ถือว่าได้ ได้ ได้ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไม่ใช่แค่เรื่องอาชีพอย่างเดียวแล้วใช่ไหมฮะ นี่ไปดูเรื่องความเป็นอยู่ของเขาด้วยฮะ ท่านโฆษกครับ
ใช่ความความใกล้ตัวของพี่น้องประชาชนนะครับ
อืม
เอ่อเรามัวแต่อยู่กลางท้องไร่ท้องนาครับบางครั้งนะครับมีกฎหมาย
ครับ ครับ
ต่างๆและการจำหน่ายปุ๋ยต่างๆก็ต้องมีขึ้นข้อกฎหมายนะครับ
อืมอือ
การจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับเราต้อง
ๆ ๆ อืม ๆ
มีระเบียบของเราอยู่นะครับ
ครับ
ฉะนั้นเราจะเอาทีมที่ปรึกษากฎหมายไปด้วยนะครับ
เออครับ
อย่างเรื่องกฎหมายเรื่องการอย่างสปกนะครับ
อา ครับ
คุณสมบัติเรื่องสปกทำไมการที่เราไม่ได้ทำนา
ครับ
เราจะจะมาทำเป็นลานการการตากรับซื้อพืชผลการเกษตร
ครับผม
เพราะคุณสมบัติไหมเราจะแก้ยังไงนะครับ
อืม
เราก็มีทีมกฎหมายไปให้นะครับในการในการชี้แจงอธิบายให้เข้าใจนะครับ
อื
หรือการขออนุญาตต่างๆ
ม ครับ
ของกรมของของกระทรวงเกษตรนะครับ
ครับ
มันมีขั้นตอนยังไง
ครับ
ระเบียบยังไงนะครับตอนนี้เราเราก็มีก็หมายความว่าครบวงจรนะครับ
อืม อืม ๆ ๆ
เข้าไปที่เดียวนะครับครบวงจรเลย
<chuckles>
ทุกปัญหา
เนี่ย ผม ผมดูแล้วทั้งหมดที่มันครอบคลุมเนี่ย ทำเนี่ย มีทั้ง อ่า ไปงานงานเดียวกิจกรรมเนี่ยมันมีทั้ง อ่า เมื่อสักครู่นี้ท่านโฆษกบอกแล้ว มีการให้ความรู้ใช่ไหมฮะ การให้ความรู้กับเกษตรกรด้วย ก็มีการจัดนิทรรศการต่างๆด้วย มีการจัดคลินิกเนี่ยเกษตรต่างๆ สิบเจ็ด คลินิกในแต่ละครั้งนะครับ แล้วก็ยังมีการจัดฝึกอบรมระยะสั้น อ่า อันนี้สำคัญเลยฮะท่านโฆษกนะฮะ
ครับ
การฝึกอบรมระยะสั้นเนี่ยไปช่วยเหลืออะไรพวกพี่น้องเกษตรกรได้บ้างครับ
อบรมให้ความรู้ด้านวิชาการส่วนอย่างเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลานั้นนะครับปลาอากาศอย่างนี้เราทำยังไงหรือปลาชนิดนี้ใช้เวลากี่เดือนยังไงนะครับ
อืมอืม ครับ อื
ให้ความรู้เขาให้อาหารช่วงไหนบ้างยังไงบ้างนะครับ
มอืม ๆ ครับครับ
หรือปศุสัตว์นะครับเราต้องดูว่าสัตว์เราเป็นอาการอย่างนี้มันเป็นยังไงนะครับ
อืม
เป็นโรคหรือเปล่าซึมเศร้าหรือเปล่าปากเท้าเปื่อยหรือเปล่านะครับเราสังเกตได้จากไหนนะครับอันนี้
อ๋ออ้อๆครับ ครับ
ด้านพืชพันธุ์ข้าว
อืม
พันธุ์ข้าวเรื่องสำคัญนะครับเพราะเนี่ยการการทำนาทุกวันนี้เราไม่ได้ขายข้าวเฉพาะเมืองไทยนะครับ
อืม ครับ ครับผม
เราขายตลาดยุโรปตลาดอเมริกา
ครับ
และตลาดแอฟริกานะครับแล้วดูว่า
ครับผม
ต่างประเทศเขาต้องการข้าวพันธุ์ไหน
อื
นะครับ การที่ปลูกข้าวซ้ำๆกันเราถือว่ามีปมด้อยหมายความว่าพันธุ์ข้าวมันจะไม่นิ่มไม่หอมอะไรต่างๆนะครับ
ม อืมอือๆอืม
เราต้องมีการเปลี่ยนพันธุ์ข้าวนะครับอันนี้
ๆ ๆ
แล้วข้าวชนิดนี้ตรงต้องการกับดิน
ครับ
ประเภทไหนนะครับอันนี้เราก็อบรมให้เขารู้เขานะครับว่าจะทำยังไงนะครับอันนี้หรือนะครับถ้าอยากจะประกอบอาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับการเกษตรนะครับ
อืม อือ ๆ ๆ ๆ
เราต้องรู้กฎหมายอะไรบ้าง
ครับ
ต้องทำอะไรบ้างนะครับเวลาขออนุญาตไปขอที่ไหนจะทำยังไงนะครับอันนี้
ครับ อือฮึ ครับ
ก็อบรมให้ความรู้แม้การปลูกหม่อนเลี้ยงไหมก็เช่นกันนะครับว่า
อือฮึ
เราจะเลี้ยงหม่อนยังไงจะเก็บใบหม่อนยังไงนะครับ
ครับ
เราจะรักษายังไง
ครับ
แล้วก็ตลาดอยู่ยังไงนะครับหม่อนไหมนี่เป็นสินค้าที่เรามองผ่านนะครับอย่าลืมว่าหม่อนไหมนี่ครับตัวไหมนี่เป็นสินค้าที่ขาดตลาดนะครับ
ครับ อ้อ อืม เหรอครับอ๋อๆ
ขาดตลาดเราต้องสั่งมาจากต่างประเทศก็ทุกปีนะครับ
อ้อครับผม
นอกจากทำเป็นเส้นไหมทอเสื้อทอผ้าแล้วนะครับญี่ปุ่นนะเอาไปทำเป็นเครื่องสำอางนะครับ
อืม ครับ ๆ ๆอา
เราก็อบรมว่าท่านจะอบรมท่านจะเลี้ยงยังไงเพื่อไปส่งไปด้านไหน
ๆ อืม
ผลิตเส้นไหมหรือว่าจะไปทำเป็นเครื่องสำอางนะครับเราก็ให้ความรู้ให้ช่องทางว่างั้นเถอะนะครับ
อา ครับ ครับ
ให้ช่องทางทำมาหากินให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ โอ้โฮ นะ การอบรมนี้มันเหมือนกับเพิ่มศักยภาพให้กับพี่น้องเกษตรกรเนาะ นะครับเออให้เขามารู้เรื่องใหม่
ใช่ใช่อย่าง อย่างอย่าง ครับคุณตะวันอย่างปศุอย่างปศุสัตว์นี่ครับ
ๆ ครับ
ตอนนี้ประเทศไทยเราห้ามสารเร่งเนื้อแดง
อืม ครับ ๆ ๆ
เราก็จะให้ความรู้ว่าถ้าทำสารเร่งเนื้อแดงแล้วมีปัญหาอย่างไงนะครับ
อืม ๆ ๆ
มีปัญหาอย่างไงเราจะแก้ยังไงแล้วกฎหมายก็ห้ามยังไงนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วอบรมว่าเลี้ยงเวลาเลี้ยงโคขุนนี่เลี้ยงยังไงให้ได้ราคา
ครับผม
เลี้ยงยังไงให้มีมีปริมาณมีน้ำหนักสูงขึ้นนะครับอันนี้มีคุณภาพแล้วตลาดต้องการนะครับเรื่องการอบรมให้ความรู้ประเภทอย่างนี้นะครับ
อืม ครับ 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 อืม ๆ ๆ โอ้โฮ มันเยอะแยะมากมายเลย ท่าน
ครับครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับท่านโฆษกครับอย่างงี้พี่น้องเกษตรกรจะรู้ได้ยังไงว่า เมื่อไร อา ทางกระทรวงเกษตรจะนำเอากิจกรรมนี้ไปจัดที่บ้านเขา จังหวัดเขา สามารถที่จะติดตามหรือ อ่า เขาเรียกว่า รับทราบข่าวข้อมูลต่าง ๆ เหล่านี้ได้ทางไหนได้บ้างอะครับท่านครับ
เนื่องจากนะครับกระทรวงเกษตรเป็นกระทรวงใหญ่
อืม
เรามีบุคลากรอยู่ทั่วทุกจังหวัดนะครับและมีเกษตรจังหวัดมีเกษตรและสหกรณ์
ครับ ครับ
มีชลประทานมีทุกกรมนะครับแต่ละจังหวัดเรามีกระจายอยู่แล้ว
อือฮึ ครับ
นอกจากมีข้าราชการของกระทรวงแล้วเรายังมีอาสาสมัคร
อืม
อย่างกรมพัฒนาที่ดินเราก็มีหมอดินอาสา
อือฮึ
มีทุกหมู่บ้านอยู่แล้วแล้วมีอกม
ครับ
อาสาสมัครเกษตรทุกหมู่บ้านเรามีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เราก็จะกระจายตามเครือข่ายที่เรามีนะครับ
อื
ก็เพื่อเพื่อให้ไปชี้แจงพี่น้องประชาชน
ม อืม
และนอกจากนั้นถ้าเราจะไปจังหวัดใดนะครับเราก็ให้กระจายข่าวในสื่อมวลชนแต่ละจังหวัดนั้นนะครับ
อืม อืมอือๆ
ว่าวันนี้จะลงไปจุดไหนยังไงเวลาไหนนะครับแล้วมี
ๆ ครับ
หน่วยงานไหนไปช่วยเหลือแก้ไขยังไงนะครับ
อืม ๆ ๆ ๆ
เราเราประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าอยู่นะครับอย่างที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ลงนครปฐมนะครับ
อ๋อ อ้อ ครับผม
คนก็มาเยอะนะเพราะเราประชาสัมพันธ์ไปตามหน่วยงานของเราเองแล้วก็
อะฮะ ครับ
สื่อสาธารณะต่างๆนะช่วยกันประโคมข่าวนะครับอันนี้
ครับ ๆ
คนที่เข้าไปแล้วจังหวัดไหนไปแล้วก็มีการกระจายข่าวต่อว่ามีการสัมภาษณ์ทีวีว่าโอ้เขาทำยังไงได้ประโยชน์ยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม อืมอืม ๆ ๆ
ก็พี่น้องก็ติดตามข่าวนะครับเป็นเป็นโครงการที่ดีมาก
อืม ๆ
และเป็นการทุ่มเทของกระทรวงเกษตรจะให้ถึงพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับ
อื
อยากให้พี่น้องเข้าไปใช้บริการนะครับ
ม ครับ อย่างงี้ อ่า ถ้าเผื่อว่าพี่น้องเกษตรกรติดตามข่าว อะ เดี๋ยวเราเห็นแล้ว อ่า มีทางเจ้าหน้าที่อาสาได้มาประกาศ แล้วก็ได้มาประชาสัมพันธ์ให้ทราบแล้วว่า เดี๋ยวจะจัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะครับ คราวนี้วงรอบในการจัดกิจกรรมล่ะครับว่า มันจะบ่อยแค่ไหน สมมุติ อ่า ล่าสุดเราไปที่นครปฐมแล้ว ครั้งต่อไปจะไปที่จังหวัดอื่น เอ๊ะ แล้วมีโอกาสไหมจะกลับมาที่นครปฐมอีกครั้งหนึ่ง หากว่าพี่น้องเกษตรกรยังคงต้องการอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมเพิ่มมากขึ้นอยู่ อะไรเพิ่มเติมขึ้นมากกว่าเดิม อะไรอย่างเงี้ยครับ ท่านโฆษกครับ
เป็นได้ครับเป็นได้ครับเราจะมีวงรอบไปว่าในในเดือนนี้จะไปภาคไหน
อืม อื
จังหวัดอะไรนะครับแล้วก็วนไปแล้วก็ถ้าของเดิมพี่น้องยังสนใจติดใจอยู่ยังยังใช้บริการยังไม่ทั่วถึงนะครับ
มอืม ๆ ๆ ครับ
เห็นผลแล้วจากคนที่เคยไปใช้บริการครั้งแรกนะครับก็พูดต่อๆไปอยากเข้าใช้บริการอีกนะครับเราประสานงานมาที่เกษตรอำเภอ
อื
เกษตรจังหวัดนะครับเราจะประสานงานที่ปลัดกระทรวง
มอืมๆ ๆ ครับผม
นะครับ
ครับ
แล้วก็จะนัดแนะอธิบดีกรมต่างๆนะครับ
อืมๆ
นำไปรายงานท่านรัฐมนตรี
ครับ
โครงการนี้ท่านรัฐมนตรีให้ความสำคัญ
อืม
ท่านบอกว่าท่านจะไปเองทุกจุดนะครับ
อื
เรามีรัฐมนตรีอยู่สามท่านนะครับอันนี้โดยเฉพาะท่านว่าการถ้าอยากไปเองนะครับ
ม ครับ ๆ ๆ ครับผม
ถ้าวันไหนเวลาว่างตรงกันก็ไปทั้งสามรัฐมนตรีเลยนะครับอันนี้นะครับ
โอ้โฮ นะไปรับเรื่องหรือว่าไปดูแลพี่น้อง
ให้ความให้ความให้ความสำคัญมากเลยครับครับ
อืม ครับ คราวนี้ อ่า จริง ๆ แล้วผมเชื่อว่า ก อ่า กิจกรรมเนี้ยเป็นกิจกรรมที่ ที่ดีนะครับ แล้วก็พอเวลาเรายก เขาเรียกว่ายกกรม ทุก ๆ กรมไปเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ย มันก็จะมีความ <tsk> อ่า อลังการให้เห็นแล้วว่า มันมีความพรักพร้อมมากแค่ไหนนะ ในขณะเดียวกันผมว่าในช่วงเวลาที่ไม่ได้กัด
ครับ
จัดกิจกรรมในแต่ละสำนักงานเกษตรของแต่ละพื้นที่ ก็คงจะมีกิจกรรมย่อย ๆ เล็ก ๆ เหล่าเนี้ย คอยดูแลพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ด้วยไหมครับ?
ถูกต้องคุณตะวันนะครับก็อยากจะเรียนว่านะครับกระทรวงเกษตรเรานั้นนะครับหน้าที่หลักคือดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ
อืม อือฮึ
ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าประกาศไปแล้วว่า ต้องเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรนะครับ
ครับ ครับ
ทั้งตลาดทั้งนวัตกรรมต่างๆเนี่ยเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายต่างๆนะครับอันนี้ฉะนั้นนะครับในแต่ละจังหวัดในแต่ละอำเภอนะครับเรามีหน่วยงานของเราอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ท่านมีปัญหาท่านไปพบได้เลยนะครับเรามีศูนย์เครือข่ายเกษตรแต่ละตำบลนะ
อือฮึ
นะครับ
ครับ
ในการให้บริการพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
หรือว่าถ้าอยากได้คณะใหญ่ๆลงไปรัฐมนตรีลงไปแล้วก็ ประสานงานเรื่องเกษตรเคลื่อนที่นะครับอันนี้คลินิกเคลื่อนที่เราเนี่ยนะครับเราก็ทำเป็นประจำนะครับ
อืม อือ ฮึๆ ครับ
ทุกสองเดือนสามเดือนเราก็ไปอยู่แล้วนะครับอันนี้เพื่อไปให้
อื ม
ความรู้พี่น้องประชาชนไปลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องของเราครับเป็นนโยบายหลักของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อยู่แล้วนะครับ
อืม อืม
ฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ครับ
ถ้าได้มีปัญหาเรื่องการประกอบสัมมาอาชีพด้านการเกษตรนะครับ
ครับ
ขอให้เกษตรแต่ละจังหวัดนั้นเป็นที่พึ่งของท่านนะครับเป็นพี่เลี้ยงให้ท่านนะครับเป็นผู้รับใช้ท่านเราไปตั้งแต่เกษตรตำบล
อืม อืม อืม
เกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดและมีเกษตรภาคด้วยนะครับอันนี้
ครับ ครับ ครับโอ้ มีเกษตรภาคด้วย
ฉะนั้นนะครับ
อื
นะ
ม
ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ
อืม เอาละครับ แหม วันนี้คงจะได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับเนี่ยแหละฮะ เขาเรียกว่าคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ไปแล้วนะครับ คงจะเข้าใจแล้วว่าความต้องการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ รวมถึง อ่า พระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ส่งต่อมาถึงในหลวงรัชกาลที่ สิบ นะครับ ก็ยังคงทำต่อเนื่องในกิจกรรมดีๆเหล่านี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไทยทั่วประเทศนะครับ ไม่ได้แค่เป็นแค่จุดใดจุดหนึ่งหรือเฉพาะ พื้นที่ที่เกิดปัญหาเท่านั้นไม่ฮะนี่เรากระจายไปครอบคลุมเลยทั่วประเทศก็เป็นไปตามวงรอบละนะครับทุกๆกรมของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ยินดีที่จะเข้าไปช่วยเหลือดูแลให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะครับกับเกษตรกรในพื้นที่นั้นๆด้วยก็ติดตามข่าวคราวครับว่าในพื้นที่ของตัวเองนั้นนะจะจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ที่ไหนอย่างไรนะครับก็สอบถามไปได้ที่ทุกๆสำนักงานเกษตรจังหวัดได้เลยหรือจังเกษตรอำเภอเกษตรตำบลต่างๆได้เลยตามที่ท่านโฆษกได้บอกไว้เมื่อสักครู่นะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับคุณเอกภาพพลซื่อโฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับที่ได้มาพูดคุยกับทางรายการของเรานะครับขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะครับ
ครับขอบคุณตะวันเช่นกันครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ